เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเปิดตัวนะฮะพรีเซนเตอร์ของ Cathy Doll CC Cream Series เป๊กผลิตโชค
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ คิดถึงนะครับ ปีหนึ่งแล้วเนาะ คิดถึงเหมือนกันนะครับ ใครยังไม่มีสติกเกอร์ นี่ <laughs> โอเค วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้ มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ให้กับ Cathy Doll อีกครั้งนะครับ เป็นปีที่2นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แก๊ปแล้วก็ family พี่ๆทุกคนนะครับครอบครัวของพี่แก๊ปนะครับ ทีมงานทุกๆคนแฟนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอกันในวันนี้นะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เจอกันจนถึงคอนเสิร์ตเลย วันนี้ก็เรามาวอร์มเครื่องคอนเสิร์ตกันนิดนึงดีไหมครับ ต้องการกำลังใจมาก ต้องการเสียงกรี๊ดด้วย ทำไมมีแต่ด้านนั้น ด้านนี้อ่ะ There is nobody like you. There is nobody like you. You're the only one that makes me shine. Oh, ใช่หรือเปล่า Nobody can. Oh, there is nobody like you. There is nobody like you. I wanna know your secrets. What keeps your heart beating? The stars and to steal your light. Come on. One that make me shine. Hold on, and stars and try to steal your light. There's nobody like you. There is nobody like you. Nobody like you.
สวัสดีครับ ว้าว ปีหนึ่งไม่เจอกันเสียงแค่นี้เหรอ ข้างนอกด้วยเหรอครับ ลืมหน้าลืมตากันไปหรือยัง ยังไม่ลืมใช่ไหมครับ ไหนขอสแกนดูทุกคน อืมจำได้จำได้นะจำได้ทุกคนเลย ก้มหน้าเล่น ไม่สนไม่แคร์กันเลย ฝากบอกเพื่อนหน่อย Hi, it's me. โอเค ก็มีอีกเพลงนึงนะครับ ก็เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตกันนะครับ ก็ ทุกคนมีบัตรกันหรือยังครับ มีแล้วใช่ไหมครับ มีสองรอบนะครับ
เอากี่ใบ
ลองหลายใบเลยใช่ไหมครับ ตอนแรกว่าจะสัก3รอบแต่กลัว ว่าดูจะเหนื่อยเกินไป ไม่ใช่เราเหนื่อย โอเค ลองดูอีกสักเพลงหนึ่งไหม ทีนี้ต้องช่วยกันร้องหน่อยนะครับ อีกหลายเพลงได้แต่เป็นคอนเสิร์ต อันนี้เราเป็นคอนเสิร์ตแล้วครับ
All those times that I wish you would see me. Boom. It's over, gonna get to know you now. See me, hear me, it's over. Yeah. All those moments that you show me, you know. He got to know ya.
เสียงดังๆปรบมือกับเป๊กผลิตโชคพรีเซนเตอร์ Cathy Doll CC Series
เสียงปรบมือให้กับพี่ขวัญหน่อยครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ โอ้โหนะได้เวอร์ชันอะคูสติกมาเท่ๆหมดเลยนะ
สวัสดีครับเพื่อน
เฮ้ย สวัสดีครับคุณเป๊กผลิตโชค ยอดวันนี้พลังมาเต็ม
คือเราต้องผูกขาดกันใช่ไหม
เนาะจะ ตั้งแต่ปีที่แล้วหายไปทั้งปีหนึ่งเห็นไหมครับ
หายไปปีหนึ่งครับ
แล้วกลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าทางผู้บริหาร Cathy Doll นะครับก็เรียกร้องให้เรากลับมาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นอะคูสติกนานๆก็ไม่ค่อยได้ฟังแบบนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
แล้ว ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกที่ไอคอนสยาม
เฮ้ยคุณมามุกนี้ได้เหรอ
เป็นอะคูสติกครั้งแรกที่ไอคอนสยาม
เหรอ อ๋อถ้าคุณตบแบบโอ้โหเป็นครั้งแรกเพื่อแบบให้แบบ Cathy Doll เลยวันนี้นะครับอีกที
ที่ไอคอน
เอ้ยนี่ครั้งแรกเลยมั้งครับ
เพื่อ Cathy Doll
ไม่
ที่ไอคอนสยาม
เนี่ยก็จะอยากด้วยก็จริงนะซึ่งโอเคแล้วมันจะมี feeling แบบเนี้ยในคอนเสิร์ตใหญ่บ้างไหม
มีแน่นอนนะครับก็จริงๆในคอนเสิร์ตจะมี
แต่คุณจะเล่นกีตาร์เองใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นซ้อมอยู่ปุ๊บดีดคาโป้โป๊ะ แล้วเมื่อกี้คุณแต่งหน้าคุณถือกีตาร์แล้วดูดดีดทำไมผมนึกว่าคุณไปศึกษามาแล้ว
โหคุณเปรม มึงมันคือความลับ
เอา
ไอ้เปรม
แต่เขากรี๊ดเหมือนรู้เลยเขากรี๊ดเหมือนรู้เลย
มันคือการเซอร์ไพรส์ แล้วคือแบบคุณจะขึ้นมาจากแบบไฮดรอลิกแล้วก็แบบ กีตาร์แล้ว
ไม่ต้องบอกพอไม่ต้องบอกแล้ว
ไฟจะส่อง spot
พอไม่ต้องบอกแล้วเราเอาเก็บไว้อย่าให้เขารู้ว่าเป็นความลับอย่าให้เขารู้
งั้นจะต้องไปซ้อมใหม่ซ้อมเครื่องอื่นละ
ไปเล่นคาฮองและอะไรเงี้ยอ่ะก็ นั่นแหละถือว่า
ไม่เป็นไร
ใครที่จองบัตรคอนเสิร์ตไว้ก็รอดูแล้วกันใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ผมก็ถามผมก็ไปนั่งอยู่แล้วก็เฮ้ย
ผ่านมาแล้ว ครับ
จองบัตรคอนเสิร์ตยังอ๋อยังค่ะจองไม่ทันอ้าวทำไมล่ะอ๋อหนูเป็นพนักงานคามาค่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษแต่ว่าเขาบอกว่าเตรียมจะซื้อแล้วอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เข้ามาดีกว่าคุณเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ Cathy Doll CC Series นะครับฉะนั้นถึงว่าผมเนี่ยอยู่กับคุณมา10
ครับผม อืม
ปี
อือฮึ
ช่วงนี้คุณออร่าหน้าใสเป็นพิเศษประมาณ 3,822% ผมแบบ
อ่า
ทำไมนะคุณลองบอกเคล็ดลับของคุณมาหน่อยสิ
อืม
โหพูดยากพูดยาก
เรายืนอยู่ตรงไหน
เรายืนอยู่ตรง backdrop นี้
CC Speed White
อ๋อ
คือเราเด้งเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ เออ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 
คุณไม่ค่อยเด้งเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห ยังไงคุณจะควักอะไรมาโชว์
เอาอันนี้ไปใช้หน่อย
อ๋อ ทำไม คุณจะบอกว่าหน้าผมหมองๆไปเพราะผมไปปลูกข้าวปลูกผักมาใช่ไหม
คือหน้าคุณมองๆเพราะอาจจะปลูกข้าวเยอะ คุณลองดูไหม
อ๋อนี่ คุณผมว่าคุณ ถ้าทำหน้าที่พรีเซนเตอร์หน่อยเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเขาเนี่ยอยากเห็นว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยทำยังไงมีเคล็ดลับ
คือจริงๆแล้วมันจะมี6 เฉดสีนะครับ
ยังไงยังไง เออเออเออ
1ถึง6
เออฮะ
แล้วแต่นะครับมีเฉดแบบอมชมพูผิวเหลืองหรือว่าผิวแบบน้ำผึ้ง
อืม เออ เออแบบนั้น
แบบ เข้มๆนิดนึงอะไรเงี้ย
หลายแบบแต่ว่าที่แบบคุณแก๊ปบอกเลือกให้ถูกเฉดสีไม่งั้นก็มีสิทธิ์จะเทาวอกกันได้ถูกไหม
ใช่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วจำได้ไหม
ฉะนั้น เออ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ต่อสัญญา
<laughs> เราได้พูดไปว่า
ตบไปเลยครับตบทั้งวันอยากตบก็ตบ
ตบ ครับ
เข้าไหม
เทา
อ๋อเราตบผิดเบอร์
<laughs> เราถกเป็นเบอร์ปิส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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ของ sample ป่ะเนี่ย มาเช็คมาดิเอาใหม่ใหม่มันต้องอยู่ข้างในอยู่ข้างในแต่ว่านี่คือเขาเก็บไว้ของมันดีเก็บอยู่ข้างในปิสแปะปรึสมาแล้วนี่จ่อให้เลยครับอยู่นี่ครับ นี่เลย
ก็ จริงๆแล้วทานได้ทุก
ของแม่ของแม่ ของแม่แม่เสือสาวอันนี้ครับยังไงครับคุณผลิตครับ
ทานได้ทุกอย่างนะครับก็ชอบทาน
นี่ครับนี่เขาถาม
อ๋อครับ
แม่
ทานได้หมดทุกอย่างครับ
อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมครับแม่ครับ
ก็แต่ว่าตอนนี้ที่กำลังฮิตมากๆคือพายไก่ พายไก่แบบเอส
ส่งเข้าไปแล้วอะค่ะ
อะไร
เมื่อวาน
เนมบอกว่าหมดตลาดเลยมึงอย่างเงี้ย ทำไงอะ
อยากทานอะไรเพิ่มไหมคะ
จริงๆอะไรที่ส่งมาให้ก็คืออร่อยมากก็ขอบคุณมากๆที่
ไปซอง
ส่งมาให้นะครับก็คือฝากทีมงานทุกคนแล้วก็แดนเซอร์แล้วก็พี่ๆนักดนตรีทุกคนอะไรเงี้ยครับก็
ใจดีจิตใจคุณช่างดีงามเอาเอาอีก
ได้แบบ ไม่ใช่เขาแบ่งให้ทุกคน
เอาแบ่งให้ทุกคนเอาอีกเอาแค่เอา
จากนุชนะคะนุช donate เข้ามาในทีม
ขอบคุณแฟนๆขอบคุณนะครับ
น่ารัก